จังหวัดสมุทรสาคร เป็นจังหวัดชายทะเลอ่าวไทย มีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่านและเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจ ดังนั้น จังหวัดสมุทรสาครจึงมีแรงงานมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย และในปีนี้ประเทศไทยก็กำลังจะเข้าก้าวสู่ เอ อี ซี หรือ Asian Economic Community พวกเราจึงอยากจะนำเสนอในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
มนจ้ะ
พี่มนนะคะ พี่มนเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ตูนอยากจะถามความรู้สึกพี่มนนะคะ ว่าพี่มนมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติ
ก็ดีอ่ะ
รู้สึกดีใช่ไหมคะ แล้วเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สื่อสารกันรู้ป่ะค่ะ
รู้เรื่องใช่ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตูซาค่ะ
ค่ะ พี่ตูซานะคะ พี่ตูซาทำงานตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งจัดทรงค่ะ
พี่ตูซารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทำงานที่ประเทศไทย
ก็ดีใจนะคะ ประเทศเขาพัฒนาดีค่ะ
แล้วพี่ตูซาเนี่ยมาทำงานที่นี่ก็ต้องทำงานร่วมกับคนเชื้อชาติอื่น รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ไม่มีปัญหานะคะแต่เราสามารถพูดภาษาเขาได้อะค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าพี่ตูซาได้มีโอกาสไปทำงานประเทศอื่นเนี่ย ในประเทศอาเซียนพี่ตูซาอยากไปทำงานประเทศอะไรคะ
หวังว่าไม่อยากจะไปแล้วนะคะ อยากอยู่เมืองไทยแล้วค่ะเพราะเราอยู่มานานเราก็สามารถพูดภาษาเขาได้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตูซามากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในสมุทรสาคร ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความต้องการแรงงานสูงนั้น มีประชากรที่เป็นแรงงานต่างด้าวถึงร้อยละยี่สิบสอง และเมื่อดูผลรวมทั่วประเทศแล้ว แรงงานต่างด้าวซึ่งมีถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน นับเป็นร้อยละสี่ของประชากร อีกทั้งในการเข้ามายังเกิดปัญหา สาม ดี ได้แก่ Dirty Difficult Dangerous ในต่างประเทศเช่นสิงคโปร์ มีคนงานต่างชาติมากถึง หนึ่งจุดสามสอง ล้านคน ทั้งที่มีประชากรเพียงแค่ ห้า ล้านคนเท่านั้น
สำหรับวันนี้ทุกคนคงได้เรียนรู้และก็เข้าใจเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้เราไปก่อน สวัสดีค่ะ